ครับผมมาใน อี พี ถัดมานะครับ เรื่องถัดมาที่เราจะได้เรียนกันก็คือเรื่องการวัดทีต้าของจำนวนจริงบางจำนวนนะครับ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยทีต้าที่เราวัดไปเนี่ยหลักๆจะเป็นอะไรครับ จะเป็นทีต้าเท่ากับสองพายทีต้าเท่ากับพายทีต้าเท่ากับพายส่วนสองนะครับ ซึ่งก็เป็นการแบ่งแบบง่ายๆคร่าวๆนะครับ ซึ่งคาบนี้คลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการแบ่งที่มีความซับซ้อนและยากมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะทบทวนก่อนนะครับ ทบทวนกันก่อนเนาะถ้าทีต้าเท่ากับสองพายนะครับ การวัดทีต้าเนี่ยมีอยู่สามแบบสามลักษณะใช่ไหมแบบที่หนึ่งคือถ้าทีต้าเป็นบวกเราต้องวัดทวนเข็มนาฬิกาจากจุดหนึ่งศูนย์ถ้าทีต้าเป็นลบก็วัดจากจุดหนึ่งศูนย์ลงมาตามเข็มนาฬิกา ถ้าทีต้าเป็นศูนย์ก็คือจุดหนึ่งศูนย์ครับ ไม่ได้ถูกวัดขึ้นวัดลงอะไรอยู่ที่เดิม โอเคใช่ไหมครับ ถ้าเป็นบวกวัดทวนเข็ม ถ้าเป็นลบวัดตามเข็มแค่นั้นเองนะครับ มาลองดูทบทวนกันก่อนนะครับ ถ้าทีต้าเท่ากับสองพาย สองพายคือกี่รอบวงกลมนะครับสองพายคือหนึ่งรอบนะครับ เนี่ยหนึ่งรอบหนึ่งรอบนะอ่าสองพายคือหนึ่งรอบ โดยวัดจากจุดหนึ่งศูนย์ครับ ตัวนี้คือจุดหนึ่งศูนย์เนี่ยวัดไปตามเข็มหรือทวนเข็มก็แล้วแต่ อันเนี้ยถ้าสองพายตัวนี้ต้องวัดทวนเข็มนะอ่าทวนเข็มนาฬิกาครับ จนครบเท่าไหร่ จนครบหนึ่งรอบ นี่ครับ อันนี้คือทีต้าเท่ากับสองพายครับ วัดจากจุดหนึ่งศูนย์เริ่มจากจุดหนึ่งศูนย์เสมอ ไปจนครบหนึ่งรอบครับ เพราะว่าสองพายมันคือหนึ่งรอบ ทีนี้ถ้าทีต้าเท่ากับพายล่ะครับ ทีต้าเท่ากับพายก็คือการวัดจากจุดอะไรครับ จากจุดหนึ่งศูนย์หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ต้องวัดจากจุดหนึ่งศูนย์เริ่มต้นจากจุดหนึ่งศูนย์เสมอ พายเป็นบวกต้องวัดทวนเข็มนาฬิกานะครับสองพายหนึ่งรอบ และพายเดียวละกี่รอบครับ พายเดียวคือครึ่งรอบอ่าพายเดียวคือครึ่งรอบครับ พายเดียวคือครึ่งรอบ ก็วัดจากไหนล่ะ วัดจากจุดหนึ่งศูนย์เหมือนเดิม แต่วัดทิศทางทวนเข็มนาฬิกาแค่ครึ่งรอบครับ เพราะมันเป็นแค่บายพายเดียว วัดขึ้นไปครับ จวดครับ จากจุดหนึ่งศูนย์ทวนเข็มนาฬิกาจนถึงระยะพายเดียว นี่ครับพายเดียวก็คือครึ่งรอบไง แค่นั้นนะครับ ต่อไปสองพายสองพายหนึ่งรอบ พายเดียวครึ่งรอบ และถ้าพายส่วนสองอะพายเดียวเนี่ยครึ่งรอบนะ พายส่วนสองคือพายแบ่งครึ่งครับ ถ้าพายแบ่งครึ่งก็คือครึ่งของครึ่งรอบครึ่งของครึ่งนึงนะครับ ครึ่งของครึ่งอ่าครึ่งของครึ่ง รอบ ครึ่งของครึ่งรอบ เริ่มจากไหนเสมอครับ เริ่มจากจุดหนึ่งศูนย์เสมอ วัดมาถึงครึ่งของครึ่งรอบ ครึ่งรอบถึงตรงนี้ ครึ่งของครึ่งก็วัดถึงแค่ตรงไหนครับ จืดทวนเข็มนาฬิกามาถึงแค่ตรงนี้ครับ ครึ่งของครึ่งรอบ แค่นั้นเองนะครับ แค่นั้นเองเนาะ อันนี้จุด x y ก็คือจุดหนึ่งศูนย์ครับ จุดเดิม จุด x y ก็คือจุดนี้ครับของข้อนี้ จุด x y ของตัวนี้ก็คือจุดนี้ครับ จุดที่จะเป็นส่วนปลายของมันเนี่ยนะครับ คือจุด x y โอเคไหมครับ เขียนกำกับไว้หน่อยแล้วกันนะ อันนี้ x y กับหนึ่งศูนย์จุดเดียวกันนะครับ จุดนี้จุดปลายของมันคือจุด x y ครับ จุดสิ้นสุดนะครับ จุดนี้จุดปลายของมันนั่นคือจุด x y ครับ จุดสิ้นสุด โอเคนะ ก็วัดไปตามนั้นครับ ตามระยะทีต้าแล้วก็ทิศทางของมัน เป็นบวกก็ทวนเข็ม เป็นลบก็ตามเข็ม แค่นั้นเองนะครับ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างที่มันค่อนข้างซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ซับซ้อนคือเราตั้งใจนะทีนี้นะ ยากนะ โอเคนะครับ ยากละ ยากละ ซูมหน่อยนะครับ นักเรียนดูตรงนี้นะ นะครับ เรามาแยกเป็นพายส่วนสองก่อน ถ้าสมมติเราไปเจอทีต้าที่ระยะพายส่วนสองเนี่ย จริงๆแล้วความหมายของพายส่วนสองมันคืออะไรนะครับ จำได้ไหมสองพายคือเท่าไหร่ลูกสองพายก็คือเต็มวงหนึ่งรอบ พายเดียว พายเฉยๆ พายคือครึ่งวงคือครึ่งรอบ ใช่ไหมครับ ถ้าพายส่วนสองพายส่วนสองก็คือครึ่งของครึ่งรอบไงครับ ความหมายคืออะไร พายส่วนสองเนี่ยหมายถึงว่าเอาพายเนี่ยมาแบ่งเป็นสองส่วน พายคืออะไรครับ พายคือยังไง พายคือครึ่งวงกลมใช่ไหม นี่คือพายนะ นี่คือพายครับ พายคือครึ่งวงกลมสองพายคือเต็มวงกลมใช่ไหมอ่าหนึ่งพายหนึ่งพายคือครึ่งวงกลม อันนี้คือพายส่วนสองพายส่วนสองแปลว่าเอาพายที่เป็นครึ่งวงกลมเนี่ยมาแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยพายส่วนสองมันจะมีอยู่ทั้งหมดกี่ส่วนครับอ่ามันจะมีอยู่ทั้งหมดสี่ส่วนครับ นั่นคือส่วนไหนบ้าง ส่วนที่หนึ่งคือส่วนนี้ครับ ส่วนที่หนึ่งคือส่วนนี้ เนี่ย ส่วนนี้คือจากนี่มาถึงนี่เรียกว่าพายส่วนสองนะครับ จากนี่นะครับ จากนี่วัดมาถึงนี่นะ เป็นพายส่วนสองนะ ถ้าวัดจากนี่มาถึงจุดนี้จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ จะกลายเป็นกี่พายส่วนสอง จะกลายเป็นสองพายส่วนสองครับ จะกลายเป็นสองพายส่วนสองนะครับ วัดจากจุดนี้มาถึงจุดข้างล่างตรงนี้ จะกลายเป็นกี่พายส่วนสองครับ กลายเป็นสามพายส่วนสองจุดนี้วัดจากตรงนี้ครับ วนมาจนถึงจุดเดิมครับ ถึงจุดเดิมมันคือกี่พายส่วนสองครับ มันคือสี่พายส่วนสองนะครับ ตรงนี้อย่าเพิ่งงงนะอ่ะไปช้าๆนะนะครับ คำว่าพายส่วนสองหมายถึงพายที่เป็นครึ่งวงกลมเนี่ยไอเนี่ยคือพายนะพายคือครึ่งวงกลมนะแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าเท่ากันครับพายส่วนสองคือแบ่งพายออกเป็นสองส่วนเท่าเท่ากันนี่คือนี่คือส่วนที่หนึ่งนี่คือส่วนที่สองไงครับเนี่ยสองส่วน รวมกันคือหนึ่งพายใช่ไหมเนี่ยอันนี้หนึ่งพายนะแต่เราแบ่งเป็นพายส่วนสองก็คือต้องแบ่งพายออกเป็นสองส่วน แบ่งพายเป็นสองส่วน นะครับก็หนึ่งพายได้สองส่วนเต็มวงมีกี่พายครับเต็มวงมันมีสองพายเต็มวงมีสองพายแสดงว่าเราก็จะได้ส่วนละพายส่วนสองเนี่ยทั้งหมดกี่ส่วน ทั้งหมดสี่ส่วนเพราะว่าพายส่วนสองมันคือครึ่งของครึ่งวงกลม โอเคไหม มันคือครึ่งของครึ่งวงกลม นะครับ พายส่วนสองเนี่ยเราจะ พายส่วนสองก็คือเราจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนของวงกลมทั้งชิ้นเพราะว่าพายคือครึ่งวงกลม พายส่วนสองคือครึ่งวงกลมแบ่งครึ่งอ้าวครึ่งวงกลมแบ่งครึ่งก็ได้สองส่วน ครึ่งวงกลมเนี่ยได้สองส่วนถ้าเต็มวงกลมมันก็จะได้สี่ส่วนเท่าๆกันแต่ละส่วนเนี่ยก็คือส่วนที่มันเป็นระยะพายส่วนสองไงครับอ่ะถ้าเราเริ่มวัดจากจุดนี้ครับจุดเริ่มต้นคือจุดหนึ่งศูนย์วัดขึ้นมาถึงตรงนี้ครับอ่าตรงนี้ก็คือครึ่งของครึ่งวงกลมใช่ไหมเนี่ยเรียกว่าระยะพายส่วนสองครับครึ่งของครึ่งวงกลม แต่ถ้าเราวัดครับถ้าเราวัดจากระยะนี้ จืดผ่านพายส่วนสองมาแล้วมาตกพายส่วนสองส่วนที่สองก็คือส่วนนี้ครับ ส่วนนี้คือส่วนที่เป็นพายส่วนสองส่วนที่สองนะ มันก็จะรวมระยะจากจุดนี้ลากมาถึงจุดนี้เป็นระยะสองพายส่วนสองครับเพราะว่ามันมีพายส่วนสองอยู่ทั้งหมดสองชิ้นมันก็จะกลายเป็นสองพายส่วนสอง โอเคนะ เราก็เริ่มเอาใหม่ครับทีนี้ถ้าเราวัดวัดต่อวัดต่อถ้าวัดจากจุดนี้ลากเรามาปื๊ดผ่านหนึ่งพายส่วนสองผ่านสองพายส่วนสองผ่านมาถึงจุดนี้ครับเป็นส่วนที่สามของพายส่วนสอง มันก็จะกลายเป็นระยะเท่าไหร่จากจุดนี้วัดมาถึงจุดนี้ก็จะเป็นระยะสามพายส่วนสองครับ อ่าระยะสามพายส่วนสอง นะครับเพราะว่ามันลากยาวมาถึงส่วนที่สามของการแบ่ง ด้วยพายส่วนสองมันก็จะกลายเป็นระยะสามพายส่วนสองนะครับทีนี้สุดท้ายถ้าเราวัดจากจุดเริ่มต้นคือจุดหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมครับผ่านจุด พายที่หนึ่งพายส่วนสองมา ผ่านสองพายส่วนสองมาผ่านสามพายส่วนสองมาลากต่อมาจนครบรอบครับจนถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะกลายเป็นกี่พายส่วนสองลูกหนึ่งพายส่วนสอง สองพายส่วนสอง สามพายส่วนสองจนมาถึงตรงนี้ก็จะกลายเป็นระยะสี่พายส่วนสองก็คือเต็มวงพอดี นะครับสี่พายส่วนสองตรงนี้ก็คือกี่พายเนี่ยสี่พายส่วนสองตรงนี้ก็คือสอง พายนั่นแหละครับเพราะมันคือสี่ส่วนสองพายก็คือสองพาย และไอ้สองพายส่วนสองตัวนี้ก็คือระยะกี่พาย ก็คือระยะพายเดียวครับเพราะว่าสองส่วนสองตัดทอนกันเหลือพาย วัดตรงนี้มาถึงตรงนี้คือสองพายส่วนสองคือระยะพายวัดตรงนี้มาจนถึงจบวงสี่พายส่วนสองก็คือสองพายเท่ากัน โอเคไหมครับนี่คือการแบ่งวงกลมหนึ่งหน่วยออกเป็นระยะพายส่วนสอง อ่าอีกรอบหนึ่งนะพายส่วนสองคืออะไรพายส่วนสองก็คือการเอาพายก็คือครึ่งวง ครึ่งวงกลมเนี่ยมาแบ่งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกันเพราะมันคือพายส่วนสองพายแบ่งสอง เราก็จะได้สองส่วนเท่าๆกันจากการแบ่ง วงกลมครึ่งลูก นะครับครึ่งลูกได้สองส่วนแสดงว่าเต็มลูกเต็มลูกก็ต้องได้สี่ส่วนครับและแต่ละส่วนเท่าๆกันส่วนละพายส่วนสองเนี่ยหนึ่งพายส่วนสอง สองพายส่วนสอง สามพายส่วนสอง สี่พายส่วนสอง ตามระยะที่เราต้องการ เวลาวัดระยะวัดจากจุดหนึ่งศูนย์ นะครับทิศทางเป็นบวกเราก็วัดไปครับทวนเข็มนาฬิกาถ้าวัดจากตรงนี้จุดนี้มาถึงจุดนี้ก็จะได้ระยะเป็นพายส่วนสองถ้าเราวัดจากจุดนี้มาจนถึงระยะนี้ครับ ส่วนที่สองของมันของพายส่วนสองก็จะกลายเป็นสองพายส่วนสอง วัดจากจุดนี้วัดเลยสองพายส่วนสองมาจนถึงจุดนี้ครับส่วนที่สามของการแบ่งครึ่งของครึ่ง ได้สามพายส่วนสองวัดจากจุดนี้วัดผ่านสามพายส่วนสองมาจนครบวงก็จะได้สี่พายส่วนสอง ก็จะกลายเป็นสองพายนั่นเอง โอเคนะครับประมาณนี้ นะถ้าใครไม่เข้าใจกรอก็ไปดูใหม่ นะครับทีนี้เราลองมาดูตรงนี้สิทีนี้เข้าใจการแบ่งพายส่วนสองแล้วว่าถ้าเป็นพายส่วนสองเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น กี่ส่วน นะครับพายส่วนสองจะแบ่งเป็นสี่ส่วนครับเพราะว่าครึ่งวงกลมเราแบ่งสอง เต็มวงก็เลยเป็นสี่ส่วน โอเคนะ ทีนี้มาดูครับตรงที่สองไอ้ตรงนี้นะ ถ้าเขาต้องการให้เราวัดระยะทีต้าเท่ากับสามพายส่วนสอง จากวงกลมหนึ่งหน่วยเราจะทำยังไงครับ เราก็สังเกตแค่นี้นักเรียนสังเกตแค่ตรงนี้ครับ สังเกตตรงเนี้ย สังเกตตรงนี้ครับ สามพายส่วนสองใช่ไหมเราสังเกตแค่ตรงนี้ นี่เลย สังเกตตรงนี้เลย นะครับสังเกตตรงเนี้ย ตืดมันคืออะไรครับมันคือกี่พายส่วนเท่าไหร่คือพายส่วนเท่าไหร่ มันคือพายส่วนสอง ถ้ามันเป็นพายส่วนสองแสดงว่าเราก็ต้องแบ่งวงกลมเนี้ยให้มันเป็นส่วนละพายส่วนสอง เท่าเท่ากัน พายส่วนสองใช่ไหมพายส่วนสอง สามพายส่วนสองคือพายส่วนสองชิ้นที่สามมันอยู่ตรงไหนล่ะนะครับเราก็ต้องมาแบ่งวงกลมออกเป็นพายส่วนสองก่อนพายส่วนสองคืออะไรเอ่ยพายส่วนสองคือพายแบ่งออกเป็นสองส่วน พายคือครึ่งวงกลม พายคือครึ่งวงกลมแบ่งออกเป็นสองส่วน ถ้าเต็มวงกลมมันก็จะกลายเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันถ้าสี่ส่วนเท่าๆกันนั่นคือต้องแบ่งงี้ครับ ตัวนี้เป็นจุดหนึ่งศูนย์นะแบ่งสี่ส่วนเท่ากัน ส่วนแรกก็คือจุดนี้ครับส่วนแรกคือส่วนนี้อันนี้คือส่วนที่เป็นพายส่วนสองคือวัดจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ได้พายส่วนสองวัดจุดนี้แบ่งส่วนที่สองคือส่วนนี้ครับ มันก็คือสองพายส่วนสอง นะครับ มาถึงจุดนี้ครับเป็นส่วนที่สามคือ สามพายส่วนสองมาถึงจุดนี้ครับจุดสุดท้ายคือ สี่พายส่วน สองนะครับทีนี้ระยะที่ได้เท่ากับสามพายส่วนสองคือระยะไหนก็คือระยะที่เราวัดจากจุดหนึ่งศูนย์เนี่ยวัดมาผ่าน อันนี้ได้แค่ พายส่วนสองครับครึ่งของครึ่งเดียว วัดมาอีกครึ่งของครึ่งนึง มันก็จะได้ระยะที่เป็นสองพายส่วนสองครับอันนี้ ชิ้นเดียวได้พายส่วนสอง ผ่านมาอีกชิ้นหนึ่งได้สองพายส่วนสอง ผ่านมาอีกชิ้นหนึ่งครับมาจบที่จุดนี้มันก็จะได้ระยะที่เป็นสามอะไร สามพายส่วนสอง นะครับก็คือชิ้นที่สามจากการแบ่งพายส่วนสองนี่แหละ ชิ้นแรกชิ้นแรกก็คือส่วนนี้ครับ เนี่ยอันนี้คือชิ้นที่เป็นพายส่วนสองชิ้นที่สองคือชิ้นนี้ครับเนี่ยชิ้นที่สองคือชิ้นนี้ ชิ้นที่สามคือชิ้นนี้ครับชิ้นที่สามคือชิ้นนี้ เนี่ยชิ้นที่สามคือชิ้นข้างล่างเนี่ยชิ้นที่สี่คือชิ้นนี้ครับอ่าแต่เราต้องการแค่ระยะสามพายส่วนสอง เราก็เลยลากมาถึงแค่จุดนี้ครับเพราะมันเป็นการแบ่งชิ้นที่สามของพายส่วนสองแล้ว โอเคนะ โอเคนะ พายเดียวคือครึ่งหนึ่งพายส่วนสองคือครึ่งของครึ่ง อ่าแต่เราต้องการชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามของมันก็เนี่ยอันนี้ได้มาแค่ชิ้นเดียว มาถึงตรงนี้ได้แค่มาสองชิ้นได้มาถึงตรงนี้ครับถึงจะเป็นสามชิ้นก็คือสามพายส่วนสอง โอเคนะครับ ต่อไป ทีนี้ต่อไปต่อไป นะครับ ลองมาดูลบสามพายส่วนสองสิ ลบสามพายส่วนสองก็ลักษณะเดียวกันครับก็คือ แบ่งวงกลม หนึ่งหน่วยนี้ด้วยระยะพายส่วนสอง อ่าแบ่งวงกลมหนึ่งหน่วยนี้ด้วยระยะพายส่วนสองนะครับ ด้วยระยะพายส่วนสองนี่ตัวนี้ พายส่วนสองก็คือ แบ่งวงกลมออกเป็น สี่ส่วนนั่นเองนะครับเพราะว่าพายส่วนสองพายคือครึ่งหนึ่งเนาะ ครึ่งหนึ่งได้สองส่วนถ้าเต็มวงก็จะกลายเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน นะครับ ลบสามพายส่วนสอง เราก็วัดได้แล้วเนาะไอ้ส่วนเนี้ยนะครับ ลบสามพายส่วนสองก็คือส่วนที่สามของการแบ่งทั้งหมด ใช่ไหมแต่เราจะต้องวัดมาในทิศทางของลบทิศทางลบก็คือทิศทางตามเข็มนาฬิกา นะครับตามเข็มนาฬิกาอ่ะเริ่มต้นจากจุดหนึ่งศูนย์เหมือนเดิมนะครับตามเข็มนาฬิกาวัดไปเลยครับ ถ้าจุดนี้ปื๊ดมาถึงส่วนนี้คือส่วนส่วนแรกคือส่วนพายส่วนสองใช่ไหมอันนี้ได้แค่พายส่วนสองชิ้นเดียวต่อไปครับถ้าวัดมาถึงจุดนี้ครับ ได้กี่พายส่วนสองละได้สองพายส่วนสองละวัดไปอีกส่วนหนึ่งครับปื๊ดก็จะกลายเป็นส่วนที่สามก็คือส่วนที่มันเป็น ลบสามพายส่วนสอง จากการแบ่งทั้งหมด โอเคไหมครับจุดนี้แหละครับคือจุดที่เป็นทีต้าเท่ากับลบสามพายส่วนสอง โอเคนะลบสามพายส่วนสองนะตัวนี้ก็คือจุด x y ที่เราต้องการนะครับจุด x y ก็คือจุดที่เราหยุดนี่แหละคือจุด x y ที่เราต้องการ โอเคปะ นี่คือพายส่วนสองนะครับเนี่ยมันจะเริ่มยากจะเริ่มซับซ้อนแล้วนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจไปค่อยๆทำความเข้าใจไป นะครับ อ่าโอเคนะอันนี้คือพายส่วนสองนะครับพายส่วนสอง นะพายส่วนสองก็คือเป็นการเอาพายเนี่ยมาแบ่งเป็นสองส่วน ก็คือการแบ่งทั้งหมดสี่ส่วนนั่นเอง นะครับเป็นการแบ่งวงกลมออกสี่ส่วนเพราะว่าพายเนี่ยเราแบ่งสองนะเต็มวง ก็เลยต้องแบ่งสี่ส่วนเท่าๆกันมันก็จะได้อย่างนี้ครับนี่สี่ส่วน เนี่ยนะครับสี่ส่วนนี้หนึ่ง สอง สาม สี่เท่าๆกัน ส่วนนี้ก็พายส่วนสองรวมสองส่วนนี้เรียกว่าสองพายส่วนสองรวมสามส่วนนี้เรียกว่าสามพายส่วนสองรวมสี่ส่วนนี้เรียกว่าสี่พายส่วนสองโอเคไหมครับ อ่าโอเคนะค่อยๆไปนะคราวนี้มาดูพายส่วนสามครับตรงนี้ พายส่วนสามมันคืออะไรล่ะพายส่วนสามอ่ะ พายส่วนสามคืออะไรพายส่วนสามก็คือเอาพาย ที่เป็น ครึ่งหนึ่ง วงกลมอ่ะพายส่วนสามก็คือแบ่งพาย ออกเป็นกี่ส่วน สามส่วน นะครับ คำว่าพายส่วนสามคือแบ่งพายออกเป็นสามส่วนพายนี่คือครึ่งวงกลมใช่ไหมพายคือครึ่งวงกลมไอ้ครึ่งวงกลมเนี่ยเราจะต้องแบ่งออกเป็นสามส่วนเท่าๆกัน อ่ะนี่เรียกว่าพายส่วนสาม นะครับพายส่วนสามคือแบ่งครึ่งวงกลมตรงนี้ให้กลายเป็นสามส่วนเท่าๆกันเอ๊ะถ้าครึ่งวงแบ่งได้สามส่วนแล้วเต็มวงจะแบ่งได้กี่ส่วนลูกเต็มวงเราจะต้องแบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกันนั่นเอง นะครับแบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกันนั่นเองทีนี้พอเวลาแบ่งครับเราก็จะต้องแบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกัน มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับแบ่งหกส่วนนะแบ่งหกส่วนนะ ชืบ อ่ะ ชืบนั่น นะครับสมมุติว่ามันเท่ากัน สมมุติว่ามันเท่ากัน นะครับ สมมุติว่ามันเท่ากัน นะสมมุติว่าเท่ากันนะครับส่วนที่หนึ่งคือตรงไหนครับส่วนที่หนึ่งคือระยะไหนจากระยะไหนล่ะแบ่งเป็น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 หกส่วนเท่าๆกันนั่นคือข้างบนเนี้ยจะได้สามส่วนนะคือส่วนนี้ครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่ง อันนี้คือส่วนที่สองครับจืดลากผ่านแกนมาในส่วนที่สองอันนี้คือส่วนที่สาม นะครับสี่ห้าหกอ่ะเดี๋ยวจะลากเข้มๆให้ดูนะครับอันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะ ส่วนที่หนึ่งที่เราแบ่งได้ตรงนี้คือส่วนที่มันเป็น พายส่วน สาม นะครับอันนี้คือส่วนที่สองครับส่วนที่สองครับจืดส่วนนี้นะส่วนนี้นะเป็นส่วนที่สองนะ ตรงนี้ก็ได้อีกพายส่วนสามครับถ้านับรวมกันจากจุดนี้มาถึงจุดนี้มันก็คือ สอง พายส่วน สาม อ่าสองพายส่วนสามนะเพราะว่าไอ้ส่วนเดียวเนี่ยไอ้ส่วนเนี้ยจากจุดนี้ก็คือพายส่วนสาม จากจุดนี้มาถึงจุดนี้ก็คือพายส่วนสามเหมือนกันแต่เวลาวัดเราวัดจากจุดนี้มาใช่ไหมวัดมาอันนี้คือหนึ่งพายส่วนสามอันนี้คือสองพายส่วนสามครับก็คือส่วนที่สองคือสองพายส่วนสามเนี่ยนะส่วนละพายส่วนสาม นะครับดังนั้นแล้วส่วนที่สามครับส่วนที่สามคือส่วนนี้ครับส่วนที่สามส่วนนี้ก็คือ เนี่ยอีกพายส่วนสามนะอันเนี้ยพายส่วนสามอันนี้พายส่วนสามอันนี้พายส่วนสามเวลาที่เรารับเรานับเราวัดจากจุดนี้มาปึ๊บผ่านมาหนึ่งพายส่วนสาม สองพายส่วนสามมาถึงระยะนี้มันจะต้องเป็นเท่าไหร่ สามพายส่วนสามนะครับเนี่ยคือสามพายส่วนสามนะต่อไปครับ อีก ส่วนที่สี่ส่วนที่สี่ครับตัวนี้คือส่วนที่สี่นับมาถึงส่วนนี้มันก็จะกลายเป็นสี่เท่าไหร่ สี่พายส่วนสามครับเนี่ยนับผ่านมาเลยจากจุดนี้นะหนึ่ง สอง สาม สี่นี่คือสี่พายส่วนสาม นับมาอีกครับอีกส่วนจืดคือส่วนที่ยาวๆตรงนี้นะส่วนนี้นะ เนี่ยนับผ่านแกนมาเลยนะครับ เพราะว่าส่วนที่สามเราคือส่วนนี้ เนี่ยส่วนที่สามเราคือส่วนนี้ต้องเท่ากันกับส่วนที่เหลือนะครับ ตรงนี้คือส่วนที่เท่าไหร่ครับ ต้องเป็นส่วนที่ห้าครับห้าพายส่วนสาม ห้าพายส่วนสามนะครับ เพราะว่าเราวัดจากจุดหนึ่งศูนย์มา หนึ่ง สอง สาม สี่ และห้า และสุดท้ายครับ สุดท้ายคือส่วนสุดท้ายละ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นกี่พายส่วนสามครับ จะกลายเป็นหกพายส่วนสาม หกพายส่วนสาม เวลาเราวัดมานะครับ สรุปก็คือเราแบ่งวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ยออกเป็นส่วนละพายส่วนสาม อันเนี้ย อันนี้คือส่วนหนึ่งนะเนี่ย อันนี้คือส่วนพายส่วนสามส่วนที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือส่วนพายส่วนสามส่วนที่สองเนี่ย เนี่ย ส่วน เนี่ยคือส่วนส่วนที่สอง อันนี้คือส่วนที่สามครับ สามพายส่วนสามส่วนที่สามครับ อันนี้คือสามพายส่วนสาม เอ่อ อันนี้คือพายส่วนสามส่วนที่สี่ อันนี้คือพายส่วนสามส่วนที่ห้า อันนี้คือพายส่วนสามส่วนที่หกนะครับ เป็นการแบ่งออกเป็นหกส่วน เอ้ย โทษทีครับ ตัวนี้เป็นสอง ตัวนี้เป็นสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่ะ แบ่งออกเป็นหกส่วนเท่าๆกัน ส่วนละพายส่วนสาม โอเคไหมครับ มันก็จะได้ทั้งหมดหกส่วนนะ พายส่วนสามก็คือได้หกส่วนนะครับ ถ้าเราวัดจากจุดนี้ขึ้นมาถึงจุดนี้ มันก็จะได้เป็นพายส่วนสาม ถ้าวัดจากจุดนี้มาถึงตรงนี้ก็จะได้เป็นพายส่วน เอ้ย จุดนี้มาถึงจุดนี้ก็รวมสองส่วนที่เป็นพายส่วนสาม มันก็เลยได้เป็นสองพายส่วนสาม ถ้าเราวัดจากจุดนี้มาจนถึงจุดนี้ มันก็จะรวมพายส่วนสามได้เป็นกี่ส่วนครับ เป็นสามส่วนก็จะได้สามพายส่วนสาม วัดจากจุดนี้มาถึงตรงนี้ก็รวมพายสี่ส่วนก็จะได้สี่พายส่วนสี่ จุดนี้มาถึงตรงนี้ก็จะได้ห้าส่วนคือห้าพายส่วนสาม จุดนี้มาถึงจุดนี้ก็จะได้หกส่วนคือหกพายส่วนสาม แค่นั้นเองครับ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับโจทย์แต่ละข้อแล้วว่าเขาต้องการพายส่วนเท่าไหร่ กี่พายส่วนสามนะครับ พายส่วนสามคือแบ่งหกส่วนใช่ไหมต้องการกี่ส่วนก็ว่ากันไปเนาะ ทีนี้มาดูตัวอย่างฝั่งขวามือนะครับ ฝั่งขวามือ ตรงนี้นะ ทีต้าเท่ากับสองพายส่วนสาม สองพายส่วนสามเนี่ย ระยะสองพายส่วนสามคืออะไร สองพายส่วนสาม อ๋อ แสดงว่าเรามาดูแค่ตัวพายส่วนสามข้างหลังนี่ครับ ไอ้พายส่วนสามข้างหลังเนี่ย มันคือการแบ่งพายออกเป็นสามส่วน อ้าว พายส่วนสามครึ่งหนึ่งแบ่งสามส่วน เต็มวงก็ต้องแบ่งหกส่วนเท่าๆกัน เราก็มาแบ่งครับ แบ่งวงกลมตัวนี้ให้กลายเป็นหกส่วนเท่าๆกัน แล้วไล่หาสองพายส่วนสามตามทิศทางทวนเข็มนาฬิกา เพราะว่ามันมีทิศทางเป็นบวก โอเคไหมครับ ไล่ไป เราก็ต้องมาแบ่งวงกลมตัวนี้ให้กลายเป็นหกส่วนเท่าๆกัน หกส่วนเท่าๆกัน เวลาแบ่งก็แบ่งทีละครึ่งก่อนนะ จะได้ง่ายนะ อันนี้ครึ่งวงใช่ไหม ก็แบ่งสามส่วนครับ ครูวัดมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ส่วนที่หนึ่งครับ ตรงนี้ ตรงนี้ ส่วนที่สองครับ ตรงนี้ ส่วนที่สามครับ แล้วเราก็วัดไป เราก็จะได้เป็น อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ เนี่ยคือ พายส่วนสามทั้งหมดหกส่วนนะหกส่วนนะ เนี่ย อันนี้คือส่วนที่หนึ่งครับ ส่วนที่หนึ่งคือตัวนี้จืดนี่คือส่วนที่หนึ่งชิ้นนี้ ส่วนที่สองคือชิ้นนี้ครับ ชิ้นใหญ่ๆนี้ ชิ้นใหญ่ๆนี้ ส่วนที่สามคือชิ้นนี้ครับ ส่วนที่สี่คือชิ้นนี้ครับ ส่วนที่ห้าคือชิ้นนี้ครับ ส่วนที่หกคือชิ้นนี้ครับ อ่า โอเคนะ ทีนี้เขาต้องการระยะสองพายส่วนสาม สองพายส่วนสาม เวลาวัดเราก็ต้องเริ่มวัดจากจุดนี้ครับ คือจุดหนึ่งศูนย์ วัดไป จุดหนึ่งศูนย์วัดไปนะครับ วัดไปก็ต้องเริ่มจากจุดหนึ่งศูนย์ทวนเข็มนาฬิกาไปหาสองพายส่วนสาม ถ้าเราวัดครับ วัดมาถึงตรงนี้จืด ถึงตรงนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถ้ามาถึงตรงนี้ก็คือชิ้นแรกของพายส่วนสาม ตรงนี้มันได้แค่พายส่วนสามเองครับ แต่เขาต้องการเท่าไหร่สองพายส่วนสาม เราก็วัดต่ออีกชิ้นหนึ่งครับ มาถึงตรงนี้แล้วได้หนึ่งชิ้นแล้ว ต่อไปเอาชิ้นที่สองครับ ตืดวัดมาถึงตรงนี้หนึ่งพายส่วนสามมาถึงจุดนี้เป็นส่วนแบ่งชิ้นที่สอง รวมกันได้สองพายส่วนสาม แสดงว่าจุดนี้แหละครับ ก็คือจุดที่เขาต้องการก็คือทีต้าเท่ากับสองพายส่วนสาม วัดจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ครับ นี่คือจุดที่เป็นทีต้าเท่ากับสองพายส่วนสาม คือผ่านพายส่วนสามมาแล้วสองชิ้นนั่นเอง โอเคไหมครับ จุดนี้แหละก็คือจุด x y ก็คือจุดสิ้นสุดของการวัดระยะจากจุดหนึ่งศูนย์มาถึงจุดนี้ได้ระยะสองพายส่วนสาม โอเคไหมครับ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าครูเพิ่มเติมหน่อย ถ้าครูเพิ่มเติมอยากจะได้ทีต้าเท่ากับสี่พายส่วนสามขึ้นมาล่ะ สมมุติเขาต้องการทีต้าเพิ่มทีต้าเท่ากับสี่พายส่วนสามคือระยะไหนครับทีต้าเท่ากับสี่พายส่วนสามก็คือลากต่อสิครับ อันนี้ลากมาได้แล้วสองพายส่วนสามเนาะ ถ้าลากต่อมาถึงนี่ได้เท่าไหร่แล้วลูกนี่ ลากต่อมาถึงตรงนี้เป็นชิ้นที่สามแล้วได้สามพายส่วนสาม เราก็ลากต่อมาอีกชิ้นหนึ่งครับ ลากจนมาถึงจุดไหน ถึงจุดนี้ครับ จุดนี้ก็คือชิ้นที่สี่ก็คือสี่พายส่วนสาม โอเคนะ วัดจากจุดหนึ่งศูนย์เนี่ยหนึ่งชิ้น สองชิ้น สามชิ้น มาถึงตรงนี้สี่ชิ้น ตรงนี้ก็คือระยะที่เป็นสี่พายส่วนสาม โอเคไหมครับ เข้าใจขึ้นไหมอ่าถ้าเข้าใจขึ้นไปต่อนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจย้อนกลับมาดูใหม่นะ ค่อนข้างซับซ้อนค่อนข้างยากนะครับ ต่อไปตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่จะปิดคลิปนี้นะครับ ตัวอย่างสุดท้ายก่อนที่จะปิดคลิปนี้เนาะก็คืออะไรครับ เขาต้องการอยากจะรู้ทีต้าเท่ากับลบห้าพายส่วนสาม ทีต้าเป็นลบห้าพายส่วนสาม เป็นลบต้องวัดตามเข็มนาฬิกา วัดตามเข็มนาฬิกา ด้วยระยะเท่าไหร่ล่ะห้าพายส่วนสาม อันนี้เป็นพายส่วนสามใช่ไหมอ๋อ พายส่วนสามคือการแบ่งวงกลมออกเป็นหกส่วน โอเค แบ่งเป็นหกส่วนแล้วเท่ากัน แบ่งก่อนเลยครับ แบ่งก่อนเลยครับให้มันได้หกส่วนเท่าๆกัน ต้องหกส่วนเท่ากันด้วย นะครับหกส่วนเท่าๆกันอ่าสมมติมันเท่านะสมมติมันเท่านะครับ ก็แบ่งไปหกส่วนเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกได้หกส่วนแล้ว นะหกส่วนนี่นะหกส่วนเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกส่วนทีนี้เขาต้องการส่วนที่เป็นลบห้าพายส่วนสามคำว่าลบห้าพายส่วนสามเราต้องเริ่มวัดจากจุดหนึ่งศูนย์เนี่ยมาในทิศทางตามเข็มนาฬิกาเอ๊ะตามเข็มนาฬิกานะตามเข็มนาฬิกาคือวัดลงนี้แต่ต้องนับแล้วได้ส่วนที่ห้าของมัน ได้ส่วนที่ห้าของมันนับช่วยกันครับ วัดลงมานะ ปื๊ดมาถึงจุดจุดนี้จุดที่หนึ่งได้แค่พายส่วนสาม ปื๊ดผ่านไปจุดที่สองตรงนี้ถึงตรงนี้ได้แค่สองพายส่วนสามลบสองพายส่วนสาม ปื๊ดมาถึงนี้จุดที่สามครับได้แค่ลบสามพายส่วนสาม นับต่อไปอีกปื๊ดถึงจุดนี้ได้แค่ลบสี่พายส่วนสาม นับมาอีกจุดหนึ่งครับปื๊ดถึงตรงนี้ครับจุดนี้แหละครับคือจุดที่เป็นลบ ห้าพายส่วนสามเพราะมันคือชิ้นที่ห้าจากการแบ่งทั้งหมด โดยการวัดจากจุดหนึ่งศูนย์มาตามเข็มนาฬิกาถึงจุดลบห้าพายส่วนสาม โอเคไหมครับจุดนี้แหละครับก็คือจุด x y คือจุดสิ้นสุดของการวัดระยะทีต้าของเรา โอเคปะแค่นั้นเองครับ หวังว่านักเรียนจะมีความเข้าใจมากขึ้นนะครับถ้ายังไม่เข้าใจหรือยังไปเร็วอยู่ให้นักเรียนย้อนกลับไปดู ต้นคลิปนะครับจะทำให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะครับสงสัยอะไรก็ สอบถามเข้ามาทางเฟซทางไลน์ก็แล้วกัน นะครับ